สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยเลยจ้า มาทุกคนวันนี้ก็มีแบบภารกิจนิดหน่อยนะ พาลูกเที่ยวครับผมก็เลยได้รีวิวกิจกรรมนี้ช้านิดนึงครับ แต่ว่าตอนแรกผมจะแบบค้างไว้แล้ว แต่ว่าแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้กับวันพฤหัสผมเข้าออฟฟิศนะเดี๋ยวมันจะเลยเถิดนะครับผม แล้วผมก็คิดว่าแบบอยากจะบอกทุกคนว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มณวันนี้นะครับผมก็ถ้าเห็นความตั้งใจยังไงนะครับผมจัดให้หน่อยนะครับ สองหมื่นหกพัน Subscriber แล้วอีกไม่ไกลนะครับผมแล้วก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูมาเม้นมา Subscribe มาไลค์มาแชร์ทุกคนนะครับผมก็คือตอนนี้ช่องเราครับผมมีรายได้คือ หนึ่งแสน บาทถ้วนแล้วจ้า แต่ว่าเงินยังไม่ได้แบบมาอยู่ที่ผม หนึ่งแสน นะแต่ว่าแบบที่ YouTube เขาประเมินไว้ก็คือประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับผมไม่เสียแรงที่ทำมาปีครึ่งนะทุกคนเพิ่งได้ค่าคอมตัดต่อ เนี่ยปีครึ่งเนี่ยเพิ่งได้ค่าคอมตัดต่อค่าแรงนี่คือไม่ได้นับนะเออข้องกล้องโกปงโกโปนี่คือโอ้อีกไกลครับผมใครที่อยากเอาดีด้านยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์ก็ โชคดีครับสู้ๆนะโอเค ไปวันนี้ครับมันก็จะมีกล่อง 15 คูปองนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ฟังนะครับผม แล้วก็วันที่ สิบสาม ครับมีอิฟเน็ตสกินฟรีผีเปรตนะครับผมอ่ะทีเชิ้ตอะไรก็ใครเป็นแฟนคลับ The Ghost ก็ตามนั้นครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยฟังครับผมกลัวครับผม อ่าแล้วก็มันมีกิจกรรมที่ซ่อนอีกอันหนึ่งครับคือตราอัญเชิญครับ limited เขียว สองอันเก้าเก้านะครับผมได้แมวหนึ่งตัวแง้วไปเรียกไปแลกในตัวกิจกรรมอิกกี้แมวนะ ก็มันจะหมดแล้วด้วยนะกิจกรรมสิบเอ็ดโอ้โหแล้วก็เพิ่งให้มา โอ้ เรียงกิจกรรมงงไปหมดครับผม อ่ะกล่อง ultimate ครับวันนี้มาแปลกครับผมแพ็คเลยสามสิบกล่องแบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าสามสิบกล่องเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบห้าคูปองนะครับผมแต่ผมว่าไม่พอนะแต่ว่าผมแอบไปดู rate มาแล้วมันเหมือนจะ คือปกติ rate มันอยู่ที่แบบเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองเว้ยรอบนี้ล่อมาเจ็ดสิบเจ็ดเลยนะ rate ของโทเค็นนะครับผมก็แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปอีกนิดนึงครับมันใช้โทเค็นจำนวนเยอะมากคือห้าสิบห้านะ ก็ไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับที่ต้องเจ็บให้ดูนะ ทุกคนจะได้รู้ไงว่าแบบควรเปิดหรือไม่ควรเปิดนะแบบเจ็บที่ผมคนเดียวอ่ะอันนี้คือจบนะ โอเคไป อ่ะสามสิบกล่องผมไม่ลำไยผมเปิดรวดเลยนะถ้าตาม rate ที่มันบอกนะครับสามสิบเนี่ยควรจะได้ยี่สิบสี่กล่องนะ คือผมบอกเลยว่าถ้าคลิปนี้นะครับผมใช้เกิน ห้าร้อยเก้าสิบ คูปองนะครับในการได้หนึ่ง skin ให้ทุกคนหนีไปนะครับแต่ถ้าได้น้อยกว่านั้นถือว่าแบบก็วัดวัดนะนะครับผมไปลุย ยี่สิบหก ครับผม ก็ ถือว่าหนักหน่วงเอาการเหมือนกันนะครับผม ถ้าสมมติด้วยเรโชนี้เลยนะ แปลว่าผมต้องซัดไปอีกเป็น หกสิบ กล่องอะสมมุติว่าก็คืออีก สามสิบ กล่อง สามสิบ กล่องเนี่ย คือเมื่อกี้ สองร้อย แล้ว อันเนี้ยคือ มันก็เกิน เกินค่าเฉลี่ยไปนิดนึง แต่ข้อดีคืออะไรรู้ป่ะ มันก็ได้ลุ้น skin ไง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะ ผมขออนุญาตไปทีละสิบก่อนนะครับผม ไป อันที่สอง อันนี้กล่อง สี่สิบ กล่องนะครับผม โอ้โห โทเค็นล้วนว่ะ เฮ้ย เอาอยู่นะ ทำเป็นเล่นนะ ขอไปทีละห้าดีกว่านะครับผม เผื่อดวงดีนะ ไป สี่สิบห้ากล่องครับ โอ้โห โอ้โห ก็ยังดีอ่ะ ดีกว่ามันได้เพชรแดงมา ห้าสิบ กล่องครับ โอ้โห เอาละ เอาละ ห้าสิบห้ากล่องครับ โห โอกาส โอกาสโทเค็นเยอะมากนะ โอ้โห ขาดอีกสองโทเค็นครับ ห้าสิบห้า เป็นห้าสิบเจ็ด ไป โอเค หมดนะครับ ห้าสิบเจ็ด กล่อง เดี๋ยวผมไปบวกลบแป๊บหนึ่ง บวกลบมาแล้วครับผม ผมใช้ไป หกร้อยสามสิบ คูปองนะ ถึงจะได้หนึ่ง skin นะครับผม ก็ ก็ตัดสินใจกันเอาเอง มันเป็น rate ที่แบบ ก็สมเหตุสมผลอยู่เหมือนกันครับ ผมรู้สึกว่า ตัวเทล Horror of Bird เนี่ย ก็แอบได้อยู่นะ ด้วยราคานี้นะครับ แต่ตัวอื่นมันก็มาด้วยกิจกรรมอื่นๆ อะไร อะไรอย่างเงี้ย ก็ตามนั้นนะทุกคน ไป Horror of Light ดิ เออ นะครับ Horror of Bird เลยล่ะ หน้าโคตรดำเลยทุกคนนะ ตากแดดทุกวันนะช่วงนี้ นะครับผม อ่ะ ก็ได้สกินเทลอัลติเมทนะครับผม ไปในราคา หกร้อยสามสิบ นะ ก็ <sighs> ก็เอาเรื่องทุกคน อ่ะ แล้วก็ผมอยากจะฝากอีกนิดนึงนะครับผม ก็คือมันก็มีน้องๆมาถามเยอะเหมือนกันครับว่าพี่แบบผมมี คือเดี๋ยวสมมติว่าคิรัวมันเหมาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม อันนี้คือกรณีที่เติมก่อนวันที่ สิบสอง นะ คือเขาก็ถามว่าแบบผมมี สองพันห้าร้อย ผมจะเอาดีไหมพี่ ผมจะเสี่ยงเอาดีไหมอะไรอย่างเงี้ย คือผมอยากจะบอกว่าผมอะบอกราคาที่แบบสุดให้ทุกคนดูแล้วนะ ใครที่สุดไม่ไหวนะครับผม อย่าไปเริ่ม คือเสียไปพันสองพันแล้วทิ้งกลางทาง คือแบบเหมือนเอาเงินไปโปรยเล่นน่ะนะครับ เออ คือไหนๆ ถ้าเราจะสุ่มแล้วเราต้องมีงบไปถึงจนสุดนะครับ หรือถ้าไม่มีจริงๆ ก็ข้ามไป เอาเงินไปทำอย่างอื่น ไปกินข้าวไปทำอย่างอื่น ไปพัฒนาชีวิตด้านอื่นๆครับผม เพราะมันแค่ชุดในเกมนึกออกป่ะทุกคนมันคือชุดในเกมจริงๆนะ ใส่ออกมาข้างนอกก็ไม่ได้ แม่งพูดด่าก็ได้ไม่เต็มปาก เพราะกูมีทุกชุดด้วยนะครับผมอ่ะตามนั้นทุกคนก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย